แม้เพียงปฐมฌานก็ชื่อว่าเป็นที่หลบพ้นภัยจากมาร พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสข้อความปรารภการสงครามระหว่างเทวดากับอสูร ถ้าฝ่ายใดแพ้ถูกไล่ติดตามไปจนถึงภพเป็นที่อยู่แห่งตน ก็จะพ้นจากการถูกไล่ติดตาม แล้วตรัสต่อไปอีกว่า ภิกษุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น ในสมัยใด ภิกษุสงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรม เข้าถึงปฐมฌาน อันมีวิตกวิจารมีปีติและสุข อันเกิดจากวิเวกแล้วแลอยู่ ภิกษุทั้งหลาย ในสมัยนั้น ภิกษุย่อมคิดอย่างนี้ว่า ในการนี้เรามีตนอันถึงแล้ว ซึ่งที่ต้านทานสำหรับสัตว์ผู้กลัวอยู่ มารจะไม่ทำอะไรได้ ภิกษุทั้งหลาย แม้มารผู้มีบาปก็คิดอย่างนี้ว่า ในการนี้ ภิกษุมีตนอันถึงแล้ว ซึ่งที่ต้านทานสำหรับสัตว์ผู้กลัวอยู่ เราจะทำอะไรไม่ได้ ในกรณีแห่งทุติยฌาน ตติยฌาน และจตุถฌาน ก็ได้ตรัสข้อความทำนองเดียวกัน